พระเจ้ารู้จักเทวดาทุกคนเทวดาคิดอะไรเนี่ยรู้หมด มีพรหมอยู่ชั้นหนึ่งคิดว่า ไม่มีภิกขุรูปใดมาอยู่พรหมชั้นนี้ได้ พระเจ้ารู้ความคิดแค่นั้นขึ้นไปนั่งสมาธิบนหัวพรหม โมคคัลลานะเห็นพระเจ้าไปไหนอ้าวไปขึ้นไปบ้าง มหากัปปินะขึ้นไป นะใครต่อใครขึ้นไป ปราบทิฏฐิของพรหม นะ อีกทีหนึ่งพรหมก็คิดว่าตนเองยั่งยืนพระเจ้าก็บอกไม่ใช่ ก็ขึ้นไปโต้วาทะกัน พระเจ้าก็บอก เขาบอกเขาจะทำให้เขาหายไปจากพระเจ้า แต่เขาก็ทำไม่ได้ พระเจ้าเขาก็บอกอ่ะถ้างั้นพระเจ้าทำให้หายไปจากเขาสิถ้าคิดว่าละเอียดกว่าเขา พระเจ้าก็ทำให้ตัวของท่านเนี้ยหายไปจากการเห็นของพรหมแต่ให้พรหมได้ยินแต่เสียงได้ พรหมก็เลยยอม นะ ว่ามีสภาวะที่ละเอียดกว่าเขา ดังนั้นพระศาสดาเนี่ยล่วงรู้ทั่วโลกธาตุเลยโยม